สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะวันนี้เรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีหรือที่รู้จักกันในนามของมอ.ปัตตานีนะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่รองรับกลุ่มนิสิตนักศึกษาที่จะมาค้นคว้าศึกษาหาความรู้รวมทั้งพัฒนาศักยภาพให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคโลกาภิวัตน์แห่งนี้นะคะ
เสียงเพลงชักชวนใจ ผู้คนมากมายต่างเคลื่อนไหว
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มอดีตนักศึกษาที่เคยทำกิจกรรมทางสังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้รวมกลุ่มกันในนามของ INSouth Intellect Southern Thailand หรือที่รู้จักในนามของเครือข่ายบัณฑิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้
สกากันสักที ค่ำคืนนี้ยังไม่เลิกลา
ผมลีโอเจกลี ตอนนี้ก็ ดำรงตำแหน่ง ประธานกลุ่ม INSouth หรือ Intellect Southern Thailand ชื่อภาษาไทยก็ เครือข่ายบัณฑิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นกลุ่มใหม่ที่เกิดขึ้นจาก นักกิจกรรมที่เคยร่วมกันแล้วก็เคยทำกิจกรรมตอนที่เป็นนักศึกษาแล้วก็ มาคุยกันว่าหลังจากที่เราจบ ไปแล้วเนี่ย เราจะทำกิจกรรมหรือ การ รับใช้สังคม ต่อไปยังไง ก็กลุ่ม INSouth ตอนนี้ที่มีอยู่ก็10 กว่าชีวิตที่มีที่ร่วมกันแล้วก็สานกิจกรรมที่เคยทำร่วมกันสมัยที่เป็นนักศึกษาก็ ตอนนี้ที่เราได้ประสานก็ยังมีมอ.ปัตตานีม.ราชภัฏยะลาก็มอ.หาดใหญ่แล้วก็รามคำแหงแล้วก็พยายามที่จะประสาน กับรุ่นพี่ที่จบการศึกษาแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันอนาคตต่อไป
อยู่ร่วมกันด้วยความรักเข้าใจพูดจารับฟังเสียงมนต์
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราต้องมาทำกิจกรรมหลังจากที่เราจบการศึกษาไปแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งเรา ก็ยอมรับว่าเป็นเพราะปัญหาในสามพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทำให้เราต้อง สาน แล้วก็คิดว่าเรื่องกิจกรรมเนี่ย ก็คงขาดไม่ได้ที่จะต้องทำให้กับชาวบ้านเพื่อที่จะ สร้างพื้นที่หรือ สร้างความเข้าใจหลายๆอย่าง ตอนนี้ INSouth ก็ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆในแบบฉบับของ INSouth โดยไม่มีแบบฉบับใดๆ กิจกรรมหลักตอนนี้ที่ INSouth ได้ทำก็กิจกรรมเกี่ยวกับการสอนตาดิกาโดยใช้หลักสูตรที่เราร่างขึ้นมาแล้วก็ เขียนเป็นหลักสูตรระยะสั้นที่ เป็นต้นฉบับและก็ต้นแบบฉบับ INSouth ที่ไม่ได้เอาหลักสูตรใดๆมาเกี่ยวข้องคือพยายามใช้ สิ่งใหม่ๆเพื่อจะ ให้ตาดิกาได้มีพื้นที่ที่จะเรียนรู้ เรื่องใหม่ๆ
กลุ่ม INSouth ได้ให้ความสำคัญกับประเด็นการศึกษาเพราะคิดว่า รากเหง้าของปัญหา ของสังคมที่มันเกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วขึ้นอยู่กับการศึกษาที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของสังคมรวมทั้งสภาพปัญหาที่มันเกิดขึ้นกลุ่ม INSouth ก็เลยได้มีการพูดคุยว่าจะทำยังไงให้ระบบการศึกษาที่มีอยู่เนี่ยสามารถที่จะตอบสนองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนและเยาวชนได้อย่างแท้จริงจึงนำมาซึ่งหลักสูตร INSouth ที่พวกเราได้คุยกัน ว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่จะทำให้เด็ก สนุกกับการเรียนรู้แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาสังคมในอนาคตได้อย่างยั่งยืนซึ่งเนื้อหารายวิชากลุ่มสาระการเรียนรู้ของหลักสูตร INSouth เนี่ยจะประกอบด้วย5วิชาหลักด้วยกันก็คือประกอบด้วยในเรื่องของภาษาอังกฤษสังคมพหุวัฒนธรรมสิทธิมนุษยชนหน้าที่พลเมืองตามหลักการศาสนาและบรรทัดฐานทางสังคมและกฎหมายพิเศษที่มีการบังคับใช้ในพื้นที่
ใจให้ร่างกายเคลื่อนไหวตาม สกากันสักที
เป้าหมายสำคัญของการร่างหลักสูตร INSouth เนี่ยเราต้องการให้เด็กรักการอ่านสนุกกับการเรียนรู้และกล้าแสดงออกในทางที่เหมาะสมรูปแบบการสอนตามหลักสูตร INSouth เนี่ยมันจึงอาจจะแตกต่างไปจากกระบวนการเรียนการสอนในโรงเรียนทั่วไปเพราะเราจะเน้นในเรื่องของการประยุกต์ใช้สื่อ ที่มีอยู่ในชุมชนรวมทั้งสื่อด้านเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนเราจะเน้นในเรื่องของกลุ่มสัมพันธ์เพื่อฝึกทักษะการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการยอมรับความแตกต่างทางความคิด รวมทั้งการทำงานเป็นทีมเพื่อฝึกให้เด็กเนี่ยเข้าใจในเรื่องของประชาธิปไตยภายในตัวโดยปราศจากการชี้นำของ INSouth เพราะเราคิดว่าการเรียนรู้ของเด็กต้องเกิดจากการที่เด็กมีประสบการณ์โดยตรงต่อเรื่องนั้นๆ
ได้ยินเสียง
กว่าที่เราจะสามารถร่างหลักสูตรตามแบบฉบับของ INSouth เราเองก็ต้องใช้เวลาในการที่จะศึกษาชุมชนศึกษาผู้ปกครองประสานกับโรงเรียนตาดิการวมทั้งศึกษาเกี่ยวกับพระราชบัญญัติต่างๆรวมทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเพื่อที่จะ ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร แต่เราก็ยังไม่ได้เชื่ออย่างเต็มร้อยว่าหลักสูตร INSouth จะสามารถเป็นทางเลือกได้อย่างแท้จริง เพราะช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการทดลองหลักสูตร ว่ามันจะสามารถ <coughs> ใช้ได้จริงหรือไม่ ถ้าผลสรุปคือใช้ไม่ได้จริง เราก็จะพัฒนาต่อไป เพื่อที่จะให้สามารถตอบสนองได้อย่างแท้จริง
รักเพลงสกา ช่วยพาให้พบกัน
กิจกรรม อีกกิจกรรมนึงก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับเยาวชนในระดับมัธยมม.5 และก็ม.6 กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมค่อนข้างที่จะสร้างการมีส่วนร่วมและก็รับฟังปัญหาอย่างมาก
นอกจากประเด็นตาดิกาที่เราเล่น กับเด็กวัยเล็กๆ 5-12 ขวบเนี่ยเราก็ได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มเยาวชนระดับม.5 ม.6 ซึ่งเป็นความหวังของชาติ เหมือนผู้ใหญ่ณตอนนี้เนี่ย ได้พูดว่า เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า แต่สำหรับ INSouth เราอาจจะคิดในมุมมองที่แตกต่างก็คือ เยาวชนและเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ในวันหน้า แต่มันหมายถึงปัจจุบันของชาติณตอนนี้ ดังนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะเปิดพื้นที่ให้เด็กให้เยาวชน สามารถที่จะมาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพราะเราเชื่อว่าทุกคนล้วนมีศักยภาพ แต่อาจจะไม่มีพื้นที่สำหรับการแสดงออกถึงความต้องการและสภาพปัญหาของพวกเขาเหล่านั้น จึงนำมาซึ่งโครงการ INSouth Junior ซึ่งพวกเราได้จัดทำโครงการนี้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเชิญตัวแทนของผู้นำนักเรียนในโรงเรียนแต่ละพื้นที่เนี่ยเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการมองปัญหาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าเป็นยังไง ซึ่งจากการดำเนินโครงการทำให้ INSouth เองก็เริ่มมีความหวัง เพราะว่ายังมีเยาวชนอีกเยอะที่มีจิตอาสาอยากจะสร้างสรรค์สังคมให้มันดีขึ้น แต่พวกเขาเหล่านั้นอาจจะขาดพื้นที่สำหรับการแสดงความคิดเห็น เพื่อที่จะมาร่วมกันพัฒนาและแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น
เต้นรำเคล้าเสียงเพลง ร้องเพลงแล้วโยก
ส่วนตัวแล้วก็ทางกลุ่ม INSouth เองก็หวังเป็นอย่างยิ่งกับบัณฑิตที่กำลังจะจบใหม่ แล้วก็บัณฑิตที่จบไปแล้วเนี่ย มาร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสร้างสิ่งดีๆให้แก่สังคมโดย ตามความถนัดไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่ม INSouth หรือกลุ่มใดๆก็แล้วแต่แต่ สามารถที่จะ ใช้ความรู้ที่คุณมีเนี่ยสร้างอะไรหลายๆอย่างให้แก่สังคมได้นี่คือสิ่งที่เราหวังแล้วก็คาดหวังเป็นอย่างนี้ว่าบัณฑิตเนี่ยจะไม่ เมินเฉยต่อสังคม